ย่าย่ามาแล้วจ้า
ใบตำลึงหรือเถาตำลึง จัดเป็นพืชไม้เลื้อย หลังฝนตก ใบตำลึงจะดูเขียวขจีค่ะ ใบตำลึงที่หน้าบ้านมีมากมาย ไม่ต้องปลูกค่ะ ธรรมชาติจัดสรรให้ เขาจะงอกขึ้นมาเอง หากดินมีความชุ่มชื้นพอเหมาะกับเถาตำลึง และมีสื่อที่นำเข้ามาก็คือพวกนกทั้งหลายค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูใบตำลึงตัวผู้ตัวเมียต่างกันอย่างไร อียะ ที่หน้าบ้านย่าย่าเองนะคะ ก็รดน้ำต้นไม้ตามปกตินะคะ ในเวลาเช้า หน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะมีล้อรถอยู่แล้วก็ปลูกต้นเตยหอมไว้ในล้อรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีต้นโกศล ซึ่งเป็นพืชที่โชว์ใบนะคะ ให้ใบที่สวยงามค่ะ และนำไปใช้ประโยชน์อื่นได้เยอะแยะนะคะ ที่ใบโกศลก็มีต้นตำลึงพาดอยู่ที่ยอดโกศลก็มีนะคะ ตรงนี้เราจะเก็บไปใช้ทำอาหารบ่อยนะคะ เพราะสะดวกและก็ดูสะอาดด้วยค่ะ เพราะเขาอยู่บนยอดไม้ ย่าย่ารดน้ำไปพลาง ขอคุยกับเพื่อนๆไปพลางนะคะอ่าเพื่อนๆหลายบ้านนะคะ หลายคนนะคะ ที่บ้านก็อาจจะมีเถาตำลึงอยู่เยอะนะคะ เยอะไปหมดเลย อยู่ทุกที่ของบ้านนะคะ ที่มีต้นไม้ เพราะเขาเป็นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ ต้นตำลึงนี้ถ้าเขางอกขึ้นมาแล้วนะคะ เราแทบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่รดน้ำให้เขาบ่อยๆ ตำลึงเป็นไม้ที่ทนทานนะคะ ชอบแดด และที่ร่มรำไรค่ะอ่าเพื่อนๆจะเห็นลูกสีแดงนี้นะคะ ไม่ใช่มะเขือเทศนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้แหละลูกตำลึงล่ะ เป็นที่ชอบของเหล่านกกานะคะ นี่มีลูกเขียวด้วยเนี่ย ตรงนี้สีเขียวนะคะ อันนี้มีสีเขียวหลายลูกเลยค่ะ อ่านั่นก็สีเขียวข้างในนู้นนะคะ อ่าแอบอยู่ใต้ใต้ใบของลีลาวดีนะคะนั่นแหละอ่าข้างล่างนี้ก็มีค่ะ เพื่อนๆดูสิคะอ๋อนอกจากสีแดงนี้และที่เห็นชัดแล้วนะคะอ่าดูเข้าไปในล้อรถนะคะ โน่นโน่นโน่นค่ะโน่นค่ะ สีแดงเจ๋เลย สวยๆนะคะ ดูผ่านๆเหมือนกับมะเขือเทศค่ะ นี่แหละอาหารวิเศษของนกกานะคะ ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งนะคะ นกจะมาเต็มบ้านเราเลยค่ะ ส่งเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจนะคะ แต่เขาไม่มายุ่งตรงอื่นนะคะ เขามากินลูกตำลึง เขาไม่ได้มาทำรังที่บ้านนะคะ เราจะเลยไม่รำคาญนะคะ กับรู้สึกพึงพอใจในเสียงของเขานะคะ เวลาเขาร้อง เวลาเขาเขาแย่งลูกตำลึงกัน นี่ค่ะ ตรงนี้มีอีกสองลูก ลูกเขียวๆนี้เหมือนแตงกวานะคะ ถ้าลูกแดงก็เหมือนมะเขือเทศ เอ๊ะ ต้นตำลึงมีลูกเป็นแตงกวากับมะเขือเทศหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆคะนี่นี่ยอดตำลึงใช่ไหมคะยอดตำลึงเวลาเราเอาไปทำอาหาร ยอดตำลึงนี่ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเยอะนะคะ เออนี่เซมาหน่อยนึง นี่ก็ไม่ต้องปลูกเหมือนกันค่ะ ผักกระสังขึ้นเองเต็มไปหมดเลยทุกพื้นที่ค่ะ กินกันจนเบื่อแล้วค่ะ ให้ดูตำลึงก่อนนะคะ นี่ตำลึงที่เขาเลื้อยพันขึ้นไปบนยอดมะม่วงนะคะ นี่เป็นที่อยู่เขาละค่ะ ตำลึงจะชอบอยู่บนต้นไม้อื่นนะคะ พูดถึงสรรพคุณของตำลึงสักนิดนึงนะคะ บำรุงสายตาค่ะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานค่ะ รักษาเบาหวานค่ะ บำรุงกระดูกค่ะ ช่วยย่อยอาหารค่ะ คุณประโยชน์อื่นๆ ในสรรพคุณของตำลึงอีกมากมายนะคะ เพื่อนๆก็หาความรู้ได้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆค่ะ บนต้นมัลเบอรี่เถาตำลึงก็ไม่เว้นนะคะ ขึ้นมายึดครองพื้นที่ บนกิ่งกล้วยไม้ช้างแดง ตำลึงก็ไปเยี่ยมเหมือนกันนะคะ ดูสิขึ้นพันขึ้นไปพันจนเป็นต้นเดียวกันเลยค่ะ ให้เขาโตสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยไปเด็ดมาทำอาหารนะคะ ผลตำลึงที่เป็นสีแดงนะคะ เป็นผลที่เติบโตเต็มที่มีเมล็ดอยู่ภายในค่ะ เมล็ดเหล่านี้เมื่อตกถึงพื้นดินนะคะ ในอุณหภูมิที่เหมาะสมและมีความชุ่มชื้น เขาจะขึ้นมาเป็นต้นตำลึงค่ะ เนี่ยค่ะ เถาตำลึงที่งอกจากเมล็ด เมื่อหลายวันเข้านะคะ ถ้าพื้นที่นั้นอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้น เขาก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เลื้อยพันต้นไม้ที่เขาอยู่ใกล้ เพื่อเขาไปอยู่บนยอดบนสุดนะคะ ขึ้นมาอยู่บนยอดไม้เขาก็ได้รับน้ำค้างแม้ว่าเราไม่รดน้ำตำลึงก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ตำลึงจะมีรากงอกตามข้อต่อของเถานะคะ เราอาจจะขยายพันธุ์โดยตัดเถาไปฝังดินก็ได้เหมือนกันนะคะ ใบตำลึงสองใบนี้นะคะ ใบหนึ่งเป็นใบตัวผู้ อีกใบหนึ่งเป็นใบตัวเมียค่ะ นี่ใบตัวผู้ ใบตัวผู้นะคะ ใบนี้ อ่า ใบตัวผู้ค่ะ อ่า นี้ใบตัวเมียนะคะ อ่า ใบตัวเมียนะคะ เท่าที่สังเกตเห็นนะคะ ลูกตำลึงแดงๆและเขียวๆ อยู่ที่เถาของต้นตัวเมียนะคะ อ่า ยาย่าพยายามดูนะคะ ที่เถาของต้นตัวผู้ยังไม่เจอลูกตำลึงเลยค่ะ หรือเพื่อนๆเจอคอมเมนต์มาบ้างก็ได้นะคะ นี่ใบตำลึงตัวผู้นะคะ มีลักษณะเป็นหยักมากกว่า คนส่วนใหญ่ไม่นิยมนำมารับประทานนะคะ ยิ่งถ้าคนที่ธาตุในร่างกายไม่ดีนะคะ เมื่อทานยอดใบตำลึงตัวผู้เข้าไปอาจทำให้ท้องเสียได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ท้องเสียนะคะ ถ้าธาตุในร่างกายดีหรือธาตุไม่เป็นคนธาตุอ่อนนะคะ
พวกนี้เป็นใบตำลึงตัวเมียนะคะ
อ่านี่คือลักษณะของใบตำลึงตัวผู้นะคะ นี้เป็นใบตำลึงตัวเมียนะคะ ใบตำลึงตัวเมียมักจะวางขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป ใบค่อนข้างมน ขอบใบจะหยักไม่มาก สามารถนำมาปรุงอาหารได้อย่างปลอดภัยมากกว่า แต่ไม่ว่าจะเป็นตำลึงตัวผู้หรือตำลึงตัวเมียนะคะ ต่างก็เป็นผักที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายของเราทั้งสิ้น เพียงแต่ต้องเลือกนำมาใช้ให้ถูกต้อง ที่สำคัญต้องรู้จักสังเกตลักษณะของใบตำลึงให้เป็นด้วยนะคะ เพราะทั้งตำลึงตัวผู้และตำลึงตัวเมียต่างก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ สรรพคุณดีๆมีมากมายค่ะ หามาปลูกกันสักต้นนะคะ ของใครที่ขึ้นเองก็บำรุงดูแลรักษา เราก็จะมีตำลึงไว้ที่บ้าน ประหยัดไปได้อีกเยอะค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบค่ะ ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ส่งต่อกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีร่างกายที่แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย